พ่อสวัสดีค่ะ
เอ อสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีลูกหลาน
อ๋อคือได้ยินข่าวว่าหนึ่งบอกก้นสองศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวบอกค่ะ
อ้าวก็ว่าสองศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวนี่แหล้วบ่ได้กลับเด้บ่ได้กลับ
ถือวัดบ้าน ถือตรงๆเลยนะนี่
ตรงตรงสองศูนย์เจ็ด
ถือ ถือวัดบ้านเลยบอกค่ะพ่อ
ก็ถือเป็นบางคนละเพราะว่ามันบ่มีการเสียกัน
ร้าน อ๋ออัน
อืมกันคนเสียกันมันจะถือหลาย
อันนี้เป็นเลขฝันบอกค่ะ เลขฝันหรือเลขคำนวณ
เฮ้ย เอาอันอันอันที่ผ่านมาเลยเขาฝันได้ตีเขามันก็ได้ถือแบบนี้
ค่ะ ฝันวางไหนลองลองลองข่าวความให้ฟังเนี่ย
อ้าวงูตายสองตัว
เมื่อเมื่อกี้เนี่ยฝันว่างูตายสองตัว
อ้าวเมื่อกี้งูตายสองตัวงูใหญ่สองตัว ตายสองตัวเออก็เลย
ค่ะ พี่ว่าเอาสมุดมาเขียนหน่อยจ้ะ
ก็เลยว่าอ้าวเออเลยตีให้ลูกหลานว่านะ
สองศูนย์เจ็ดจังสิรถบอก
สองศูนย์เจ็ด
เพราะว่างูตายสองตัว
งูตายสองตัว
เออ งูงูกับเจ็ดเนาะตายศูนย์
งูก็เจ็ดมันสองตัวก็สองเอ
สองอยู่แล้วโอ้ ยสุดยอดแต่ว่า
อนั่นสองศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ค่ะงวดนี้ฝันไป
บ่ได้ฝันเลขวิเคราะห์อันนี้
งวดเนี่ย
เออเลขวิเคราะห์นี่นี่
เด้อเด้อเด้อเอาบอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้องเอาปากกาแป๊บนึง
เอ อเลขวิเคราะห์นะบ่
ค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับอาจารย์
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับอาจารย์
โอ้เลขวิเคราะห์
เพราะว่าอาจารย์บ่เกี่ยวอะไรคู่มือนี่เพราะว่าอาจารย์กับตัวคือกันเออบ่คือโยม
ค่ะ
มาลองคุณปอดฝันแม่นตอนนี้น้องเบิ่งนะให้ถึงมันละจังหวัดต่อค่ะนี่
ฮะ
ให้ถึงมันละจังหวัดนี่
ถูกมาจักงวดแล้วพ่อ
สองหรือสามงวดแล้วนี่
เอามัน เอาว่ามันถือมันบ่ถือ
งวดนี้งวดที่สาม
เออ
จะบอกคนถึงมันนี่
ถืออยู่
ปา
เออ
ด
ว่าไป
เนาะบอกเลยได้อค่ะพ่อ
เออ
เว้าเลยพ่อ
บาทนี้กะเที่ยวที่มานี่คิดว่า คิดว่าคันเลขสามตัวคิดว่าถืออีก
ถืออีก ถืออีกงวดนี้เบ้อ
ถืออีกถืออีกบ่เหลีย
ค่ะ ฟันวางไหนลองบอกให้ให้ FC ฟังหน่อย
บ่ได้ฝันเลขวิเคราะห์เลขวิเคราะห์ในวิจารณ์ของทำนายของเจ้าของ
ที่เขียนให้เบิ่งอยืนบ่นี่
ห้าหกสาม
เอาบ่บ่บ่ค่อยให้เบิ่งบ่ให้เขียนตัวเลขเลยบ่
บอยบอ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 
เขียนไปเลย
ห้า เอาเลยห้าหกสามบ่ตรงตรงๆ
ห้าหกสามไปเลย
กันอยากซื้อก็ซื้อเต็งเออห้าหกสาม
ตามนี้ตัวได้อีกวันนี้ห้าหกสามแล้ว
ห้าหกสามเนี่ยไอ้ตัวหนึงเป็นตัวไหนเนาะบ้านเนาะลืมแล้วบ่
สองตัวบ่มีบ่ค่ะ
บ่หกสาม
หกสาม
หกสามเออสองตัวหกสาม
โอ้ยงวดเมื่อกี้ซื้อตั้งหลายหกสาม
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งนะ
เออคิดว่าจะเป็นไปได้
ค่ะ
คิดว่าไม่พลาดแน่นอนงวดนี้
อืม อืม ตัวนี้คือ คือมากหลายคือห้าหกสาม
โอ
มักหาห้กสามมักแห้งวง
มักหาหกสามมักแห้ง
วงกลมเลยได้ปะ
คิดว่า คิดว่ามันสิเขาท่าว่าเป็นตะเต็งได้นะ
โอ
เดี๋ยว้นี้ยังว่าสิไปเต็งอยู่นี่
นี่นะ
เอ๊ะบักห้าหกสามนี่
หาหกสามเนี่ย
มันใจคักเนาะ
เออเอาวงกลมแล้วนะ
ไม่ไปไหนมั่นใจครับ
เดี๋ยววงกลมไปในนะ
เออ
มันใจตัวนี้เม็ดเดียว
บ่ถึงพันดอกเอาร้อยเปอร์เซ็นต์พอ
ค่ะค่ะ
งวดนี้มาร้อยเปอร์เซ็นต์
มาร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ห้าหกสาม
ค่ะ
แตกตรงๆรถตี
เออ พ่อขาน เออจะว่าอาจารย์เอื้อน
ค่ะพอค้านเลยเต้
บ่ได้บวชดอกเดี๋ยวนี้อาจารย์ให้บ่คิวแล้วเพราะว่าอาจารย์บ่มั่นคง
ว่าการเนาะ จ้า
อาจารย์กินข้าวแรงกูมือนี่บ่เคยจะกี่เอ อบ่ทอผู้หรอกนั่ง เออ อืมบ่ต้องพูดมากอ้าว
ค่ะ
นั่นละเท่านั้นละ
ห้าหกสามเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เลขนี่
นั่นนั่นนั่น
ฮะ
บนล่างบ่ได้ว่าดินั่นอันไอไอหกสามสี่หนึ่งนั่นเออบ่บ่ได้ว่าบนล่าง
อันอันนี้เลขสามตัวบนดิ
อ้าวสามตัวบนก็บนไป
ค่ะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เขียนบนล่าง
เออเอาเออเอาไว้ไอ้ไอ้นี่เด้
อืมได้ไปให้เพิ่นพี่หน่อยนี่เนาะสี่หนึ่งมาจากใส่สี่หนึ่งนี่
เอ อ เท่านี้ละ อาจารย์นี่มันให้ยังชี้
โอ้อาจารย์นี่
อาจารย์นี่ละอาจารย์ปูนี่
เป็นเลขคำนวณคือเป็นเลขวิเคราะห์
วิเคราะห์แต่ว่าบางหันเป๊ะเก้าศูนย์เจ็ด
ถึกไล่ไปไหนค่ะ
โอ้ยบ่ถือบ่ซื้อเขียนไว้ซื่อๆนี่
เอา
แต่ว่ามาวิเคราะห์เขียวนี้มันไปจังซี่
มิ มีแต่มาบอกหมูซื่อๆมันนี่นะติ
มันที่บ่คือเก่าบ่ อืม
บัดนี้เคยที่ปล่อยเลขออกมาแล้วเคยฝันมาฝันประกอบกันมาค่ะ
บ่เคยฝันเคยถือร่วมกันกับ อาจารย์ไข่อยู่วัดอยู่
โอ้
ค่ะ
เอ
แสดงว่าคุณพ่อนี่อยู่ใกล้ๆวัดอาจารย์ใคร
อกันนั่นล่ะ เอออันนี้ปู่ก็ได้เรียบเรียงมาเหมือนแล้วล่ะแนวหมู่นี่
ค่ะ
ค่ะ
อืมคันบ่ถือเขาจะบ่ว่า
ค่ะ
คันมันผิดเพี้ยนก็บ่เว้าอีก อืม
คือวันนี้มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์
คิดว่ามั่นใจครับ นี่ละตัวว่าเนี่ย
นี่ละติ
ห้าหกสามเนี่ย
เปลี่ยนบ่มีการเปลี่ยนแปลงบ่ซัวหอดมือออก
บ่ฮู้จักบ่นี่ เออการเปลี่ยนแปลงบ่ฮู้จัก
บ่แม่น
ว่า
หรือว่าให้แล้วให้เลยหรือว่าจะมี
ให้ละให้เลยตัว เพราะว่าเลขมันตัวอยังมันเป็นสั้นนี่
อ่าอ่าถือให้ FC เฮาเบิ่งในบัดนี้
อ๋อ ค่ะ
ถือยกขึ้นยกขึ้น
เออ เอ
ค่ะ
จ้า
อ นี่คือ
สาม
อืม
สามตัวแตกเนาะ
เออ
สามตัวแตกสามตัวเม็ดเดียว
นี่เด้อ
จ้ะนั่ง
โอ้ย
เออ
นางลง
ลงพ่อนั่งลง นั่งลงจ้ะนั่ง
เอาไอ้นางบ่ให้ยืนเอ
นาง
นั่ง นั่ง
อเดี๋ยวว่าให้ยืนป่ะ
จ้ะ
นางลงนางลง
เออเออเออ
อืมนี่ FC เฮาจังสิบ่ไล่ตาเนาะงวดนี้เนาะค่ะ คุณพ่อขาลฝันแม่นนะคะเพิ่นก็ให้ห้าหกสามเม็ดเดียวนะคะสามตัว
อืม
ส่วนสองตัวเนาะค่ะให้หกสามแล้วก็สี่หนึ่งเนาะ
อืม
แต่ว่างวดเมื่อกี้เนี่ยบ่ไม่ให้ฝันค่ะเนาะ
เสียดายเนาะ
อืม ตีฝันของ
บ่มีคนเสือ
เออบ่มีคนเสียตีความฝันคนอื่น
คุณแม่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ถึงน้ำเพิ่นบ่ค่ะ โอ้เข้าเจ้าถือค่ะถือแน่แท้เนาะ
ให้สองเจ็ดศูนย์เที่ยววังกี้นี่
โอ
ค่ะ
้
เที่ยวนี้คิดว่า
ห้าหกสามแล้วเหรอติ
ห้าสามอย่างเดียว
ค่ะ
คันผิดกันหน่อยโทษไว้
จ้ะ
ส่วนส่วนมากออกออกต่อตูดเป็นมาค่ะ
บอกเท่านั้น บ่จากห้ามเปลี่ยนแปลง
หามันออกสามหกห้าอังสิเฮ็ดจังไหนเนาะก็ถือคือเก่าตัวสามตัว
เออ เอากะเขาว่าเหมือนกระทือเหมือนตัว
เนาะ
กันเฮาโตด
ค่ะ
เออ
โอ้ยคือสุดยอด แต่เมื่อกี้ไป
พักบ่หวัน
เมื่อกี้มานํหาอยู่ได้ยินแต่ว่าเพิ่นบอกเลขถึงมาแล้วได้สองงวดแล้วได้ว่าซั่น
เออ
งวดเมื่อกี้ก็ยังมาบอกถืออีกเสียดายคักเนาะเสียดายบ่ได้ตามให้ FC
เอ อ ไอ้พันมันมามาหา เอาบ่หาปูมัน
เพิ่นค่ายากเฮ็ดตู้ลำโพงนั่นนี่บุญพารวยน่ะ
มันยาก บ่
ค่ะ
จ้า
ก็เลยให้ภรรยามาสัมผัสแทน
เออ
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีมาก แวะมากินก๋วยเตี๋ยว มาพ่อพอดี
พ่อพอดี
ค่ะ
หนูนำหาว่าซั่น
ไปเอาเงินเดียวหัน
ว่าแบ่งเงินถูกหวย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้ถึง
ตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ลอตเตอรี่
ได้สองใบพุ่น
เออ
อ๋อ
บ่
สองใบตัว
ปา
ป๊าดคือลับเนาะ
ด บ่แม่นฝันแม่นธรรมดา
ใช่บ่แต่ว่าบ่เลี้ยงคนเจ้าผู้ใดดอกมีแต่เตียงให้ที่เลี้ยง
ค่ะค่ะ
เอ้
ถูกเลขก็ว่าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ไม่เลี้ยงไอ้พี่เลี้ยงตัวเออนั่นล่ะเออพวกคนรวยกลัว
งวดนี้ล่ะงวดนี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้แจ้งเลยนี่
ค่ะ
เอาถามทุกมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์งวดนี่
อาจจะพลาดหน่อย ประมาณจักเจ็ดสิบ
เอาวันนึงคือเบาลอยอยู่
ร้อยบองอ่ะ
แม่นล่ะเนาะ
อ้าวร้อยก็ร้อยตัว
โอ้
เออนั่นล่ะ
ย ถามไปสิหน่อยล่องหน่อยล่องบ่ได้เด้ต้องหลายขึ้นหลาย
จ้า
หลายคืน
ขึ้น ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าคิดว่าสถิติ
มั่นใจสามตัวมาร้อยเปอร์เซ็นต์
สถิติเก่าเด้
ค่ะ
สถิติว่าเก้าศูนย์เจ็ดโอ้ก็มาคักแท้ละเฮ้ยว่าซั่นบาดนี้แล้วมาแยกเลขออกแล้วมันเป็นจังซี่
ค่ะ ค่ะ
มันได้สองหน้ามันได้สองหน้า
เป็นคำนวณในตัวนี้เลย ค่ะ
ห้าหกสาม
อ๋อ
เอาบัดนี้อันในในส่วนเลขวิ่งนี่มีมีให้บ่ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
FC เฮาก็มักมักเมื่อยเด้มักวิ่งแล้วนี่
เลขวิ่งไหมพ่อ
เอาแม่นแล้วหมูตัวมันมักวิ่ง
บ่แม่น FC แหม
FC มักวิ่งบ่
ค่ะ FC อยากได้เลขวิ่งตัวเดียวจังซี่มีบ่ค่ะ
จ้า เลขวิ่งไหมพ่อ
พอจะวิ่งหยังได้บ่งวดเลย
มันบ่ได้เข้าค่ายนี่ดิเนาะบ่ได้เข้าค่ายนี่ดิ
ค่ะ วิ่งไหนก็ได้ค่ะ ฟันลองฟันมาจากโตดู
อื
งวดนี้
วิเคราะห์เนาะ วิเคราะห์ให้
ม
FC จักตัวหนึ่งพ่อ
เดี๋ยว มันจะได้บ่นั่นกันวิ่งกันวิ่งที่สิไข่บ่นี่
วิ่งหนึ่ง
วิ่งวิ่งหนึ่งนี่
โอ้ยไหลคือกันวิ่งหนึ่งมาหนูเขียนเนี่ยถึกใจหนู
โอ้วิ่งหนึ่งตัวเดียว
หลานไผ่มักพอดี
เลย เออร้าน
จ้า
เอ้
ไหวมาก
อวิ่งหนึ่ง
จ้า
วิ่งหนึ่งเนาะเม็ดเดียวมาหนูเขียนนะ
วิ่งนี่เม็ดเดียว
เดี๋ยวหนู
ค่ะ
อ่า
ขอเขียน FC บ่นะเป็นตัวยังไงไปแล้วล่ะ
เขียนตัวใหญ่ว่ารถผู้มัก
จ้า
การไข่มาพอดี
ใช่หรอมาแล้วบ่
รถเพิ่น
โอ้ยรถมันแม่นพื้นที่หรอก
ค่ะ
เพิ่นสิไปตลาด
ไผ ไหนก็หยังก็ดอกแค่ใครกัน
จ้า ค่ะ
เออ
เอาถือนิ่งๆ
ไปเพิ่นผ่านก่อน แม่นอยู่บ่
แม่นเราไปใส่บุเราไปหาซื้อของ
เอ ออาจารย์ซื้อของ
ค่ะ
เอาว่า
เอานี่ล่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเพราะขาลฝันแม่นไปกับไห้จังซีเนาะค่ะกับ FC เอาไปพิจารณาเอาไปเป็นแนวทางเนาะคะแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับเลขเจ้าของมักบอเนาะคะหรือว่าฝันมาประกอบกันถ้ามาตรงกันจัดเลยค่ะ
ค่ะ
งวดนี้มั่นใจ 100%นะคะท่านผู้ชมงวดเมื่อกี้ขนาดว่ามั่นใจปานใดก็ยังแตกสองตัวตรงค่ะท่านผู้ชม เกือบแตกสามตัวแต่ว่า คุณพ่อก็ยังร้อยๆไปถือลอตเตอรี่เนาะสองใบนะคะสามตัวหน้า
สองใบ
ไปหาได้จังไหนหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวนี้
อืม
อยู่ในใจนี่ละ
แสดงว่าอยู่ในใจเนาะพ่อเนาะ
อยู่ในใจ
ค่ะ
เออ
กินข้าวไปล่ะ
โอ้ยเออเพื่อนเขาบ่ต้องห่วง
เมื่อนี้กินข้าวไป
บ่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงเพราะว่ามัน
อ๋อกินแล้ว
เพราะว่ามันสี่โมงแล้วเนาะ
เออ จบหรือยังนี่
ยังอีกสักหน่อย
อ่า
เอาให้พ่อ FC เฮาแหน่พ่องวดเนี่ย
เออ
ให้พ่อ FC เฮาแหน่
เออว่าไง
ให้ FC แม่ให้ FC ถือ
เออเออ
ค่ะให้ในเงินใส่นี่เนาะ
เออให้เงินใส่เงินสอย
ค่ะ
เออ เออให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำร่ำรวยๆตัว
ฝากให้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะค่ะ
จังไหน
ค่ะ
ค่ะ
เออเท่านี้แหละที่
แต่มันแล้ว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 
ค่ะ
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 อืมอืม
ขอบคุณค่ะพ่อ
เอามักน้ำอยู่เอาบัดนี้ก็สิรบกวนคุณพ่อแค่นี้เด้บัดนี้เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะมาตามให้ FC เบิ่งอีกรอบนึงว่าฝันจังใดเนาะค่ะคืองวดเมื่อกี้นี่เขาเลขฝันเด้
บ่ได้ฝันเลย
อืม
เพราะว่าคนผู้นี้บ่ฝัน
จ้า
บ่
มีแต่ได้เขียน
ค่ะโอ้
โอเค
เออเลข
ค่ะค่ะ
เอา
วิเคราะห์
ค่ะ
ค่ะเลขวิเคราะห์
อื
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะมาตามให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเนาะ
มเลขวิเคราะห์ เอ
ค่ะ
คลิปนี้ก็ขอบคุณอ่าคุณพ่อหลาย
อ
ๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางเนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ